ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับศึกใหญ่ส่งท้ายปีนะคะสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 46 วันที่ 22 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube ของผู้สาวบ้ามวยด้วยนะคะอ่ะสำหรับศึกใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ ONE ลุมพินี 46 นะคะ คู่เอกนำรายการก็เป็นทางด้านตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะ แล้วก็ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนั่นเองเนาะ สำหรับไฟต์นี้นะคะ ก็เป็นศึกใหญ่สุดท้ายแห่งปีเลยนะคะ พี่ๆคะก็มีชิงเข็มขัดนะคะ ชิงเข็มขัดโลกอยู่ที่ 3 รุ่น 3 กติกาด้วยกันเลยนะคะ ก็เอามาดูกันที่มวยหญิงคู่แรกนะคะ ที่จะชิงแชมป์ เข็มขัดกันนะคะสำหรับมวยหญิงนะคะ ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลนะคะ ทางด้านเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะคะ วัดฝีมือกับทางด้านอานินสาเม็กเซนนะคะ พี่ๆคะก็ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลนะคะสำหรับแชมป์เฉพาะกาลนะคะ พี่ๆคะแชมป์ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ครองแชมป์เฉพาะกาลไปก่อนนะคะ เนื่องจากแชมป์โลกตัวจริงนะคะ ไม่พร้อมหรือว่าสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ ไม่พร้อมที่จะมาชิงแชมป์ในวันนี้นะคะ ก็เลยต้องให้ทั้งคู่นะคะ ชกกันเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลไปก่อนนะคะ แต่ระหว่างที่เป็นแชมป์เฉพาะกาลนะคะ ก็สามารถชกป้องกันแชมป์แล้วก็ชกกับผู้ท้าชิงได้นะคะ แล้วก็มีสภาพเดียวกันก็เป็นเหมือนกับแชมป์โลกตัวจริงทุกประการเลย มาดูชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวทกันอีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะ ก็เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลเหมือนกันเลยนะคะ แต่ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านโจเซฟนะคะ ก็มีเกิดอาการป่วยกระทันหันนะคะ ก็ไม่สามารถมาชิงแชมป์กับทางด้านพระจันทร์ฉายได้เลยนะคะ ก็เลยต้องให้พระจันทร์ฉายนะคะ ชิงแชมป์เฉพาะกาลกับทางด้าน 3A นะคะ พระจันทร์ฉายก็ได้แชมป์เฉพาะกาลมาครองนะคะ ก็สำหรับไฟต์นี้นะคะ ก็จะเป็นชิงแชมป์ตัวจริงนะคะ ก็จะเป็นชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวทนะคะ ก็ทางด้านพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะปะทะกับทางด้านโจเซฟลาซีรีนะคะพี่ๆคะ เป็นที่น่าติดตามกันเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะอ่ะมาดูกันที่คู่เอกนำรายการเลยนะคะสำหรับคู่เอกนำรายการวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะ ก็ปะทะกับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะคะ ก็สำหรับไฟต์นี้นะคะ ก็จะเป็นทาง ชิงเข็มขัดโลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะคะ ของตะวันฉายนะคะ ที่เจ้าตะวันฉายเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะคะ ก็ ถือว่าผัดกันมาหลายไฟต์แล้วนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ก็ครั้งแรกนะคะ ทางด้านซุปเปอร์บอนนะคะ เกิดอาการป่วยกระทันหันนะคะ ก็ต้องผัดมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาตะวันฉายนะคะ ก็เกิดอาการป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ต้องเลื่อนมาเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะเป็น ไฟต์หยุดโลกจริง ๆ แล้วนะคะ พี่ๆคะก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ก็ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็เปิดเรทราคาให้พี่ๆรับชมกันแล้วนะคะสำหรับทางด้านตะวันฉายแล้วก็ซุปเปอร์บอนนะคะ แล้วก็อีก 10 คู่นะคะ ที่เหลือก็คือเปิดเรทราคาให้ครบทุกคู่เลยนะคะสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 46 นี้นะคะ ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Facebook Fanpage YouTube นะคะหรือว่าช่อง 7 HD ของเราได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าจอทีวีได้เลยนะคะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเดิมพันนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ ก็สมัครวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังมวยหูนะคะ ฟรีตลอดชีพเลยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพเลยนะคะ สมัครครั้งเดียวนะคะ อยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพนะคะ รับทีเด็ดกับเราได้ตลอดชีพนะคะ น้องมีกลุ่มส่งราคาให้ทุกยกทุกสนามเลยนะคะ ส่งราคาให้ยกต่อยกเลยนะคะ มีมวยเดี่ยวมวยพักยกมวยสเต็ปให้พี่ๆได้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับ 3 คู่นี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage YouTube TikTok แล้วก็ Twitter ของผู้สาวบ้ามวยไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ กลุ่มมวย 77 ของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ